วันนี้มาดู มังกร นะมังกรทอง ที เอฟ อาร์ นะครับอาการ เบรกไม่อยู่เบรกเดี๋ยวจมเดี๋ยวแข็ง เดี๋ยวไฟเบรกมือก็โชว์ นะ นี่กำลังรื้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สำหรับระบบเบรกนะระบบห้ามล้อมีความสำคัญ อย่างมากสำหรับรถยนต์นะครับสำคัญกว่าเครื่องอีกนะ ถ้าเครื่องไม่ดีแต่ว่าเบรกดีเนี่ยโอเค แต่ถ้าเครื่องดีเครื่องแรงแต่เบรกไม่อยู่เนี่ยนะครับถึงชีวิต รถยนต์คันนี้เนี่ยมีอาการก็คือขับขับไปน้ำมันเบรกหายเติมน้ำมันเบรกบ่อยนะครับ ที่รั่วก็มีอยู่ นะมีล้อหน้าแล้วล้อหลังรั่วทั้งหมดนะครับ ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าอาการของเบรกเนี่ยมันมีประมาณสองอาการคร่าวๆนะครับ หนึ่งก็คือเบรกไม่อยู่แล้วเบรกเนี่ยจมจมแบบเหยียบปุ๊บเหยียบจมหายไปเลยต้องย้ำ ย้ำย้ำย้ำถึงจะอยู่นะครับนี่อาการที่หนึ่งนะอาการที่สอง เหยียบเบรกแล้วแข็งทื่อ แข็งทื่อไหลย้ำยังไงก็ไม่อยู่ยิ่งย้ำยิ่งแข็งนะครับแข็งตั้งแต่จังหวะแรกนะวันนี้จะมาให้ความรู้ทั้งสองอาการนะครับว่าอาการที่หนึ่งเนี่ยเบรกแล้วจมวูบลงไปเนี่ยมันเกิดเพราะอะไร แล้วอาการที่สองเบรกแล้วแข็งทื่อเนี่ยมันเกิดจากตรงไหนนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดู กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งนะแชร์เยอะๆแต่ว่ากดไลค์กับกดติดตามเนี่ยทีเดียวก็พอนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ นี่ น้ำมันทั้งนั้น เยิ้มเลย มาเดี๋ยวไปดูล้อหน้าด้วย นี่นะครับ ล้อหน้า รอยน้ำมันเบรกสาดขึ้นมานี่นะ หม้อลมก็น่าจะไม่รอดเดี๋ยวมาดูสภาพหม้อลม นี่เลื้อมาแล้วหม้อลม ดูหนิม รอย แม่ปั๊มมันรั่วนะเห็นไหม ปกติหม้อลมเขาจะ เป็นสีดำทั้งลูก ด้านนี้อยู่ด้านล่างนะ น้ำมันเบรกน่ะน่าจะไหลอาบลงมานะครับ แล้วก็กัดสีหม้อลมเนี่ยเปื่อย นะแต่คันนี้ความดูแล้วไม่มีน้ำมันค้างในหม้อลมนะ แต่ว่าเบรกมันแข็ง อดีตน่าจะเคยโดนพวกน้ำมันเบรกเนี่ยเข้าไปกัด นะครับ แผ่นสุญญากาศด้านในเนี่ยเห็นไหม หลังหม้อลมก็เปื่อยหมดแล้ว มาดูแม่ปั๊ม นี่ แม่ปั้มเบรค สภาพแย่นะครับ ชัดเจน ล้อหน้าก็ รู้สึกจานฝั่งนู้นจะบาง บางมาก นี่ดูจานเบรก บางแย่ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่าคันนี้จะต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
A few minutes later.
นี่นะครับดูสภาพนะ ซีลฝั่งนี้ก็รั่วนะครับแล้วก็เบรกเนี่ย รั่วเกือบทุกจุดเลยนะล้อหน้าที่ว่ารั่วยากๆก็รั่วนะคันนี้นี่เห็นไหมลูกสูบ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าต้นเหตุของอาการเนี่ยนะ คันนี้คือเบรกเดี๋ยวจมเดี๋ยวแข็ง นะครับเบรกไม่อยู่อ่ะ พอเหยียบเบรกปุ๊บก็ไฟเบรกมือติดโชว์ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรเดี๋ยวมาดูก่อนชิ้นส่วนอะไรที่เปลี่ยน นี่แม่ปั๊ม เดี๋ยวช่างหมูกำลังรื้อให้ดู วิธีการรื้อแม่ปั้มเบรคนะถอดตัว ปิดล็อกข้างหลังนี่ออกนะครับแล้วก็ถอดตัวนี้ นี่ แล้วก็ถอดน็อตข้างๆออกนี่นะตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ล็อก ลูกสูบนะครับห้องข้างหน้ากับข้างหลังอ่าเดี๋ยวเราเทน้ำมันทิ้งตรงนี้ก่อน ดูสีน้ำมันดิเนี่ยเปิดกระปุกตรงนี้ออก เห็นไหม อันนี้คือลูกค้าได้เติมทุกวันน่ะ เจ้าของรถนี่เติมทุกวันเลยแต่สังเกตว่าข้างล่างข้างบนจะใสนะแต่ข้างล่างมีแต่เศษเห็นไหมดำปีเลยอ่ะเทลูกสูบออกมาดูดิ เห็นไหม ในห้องสร้างแรงดันเนี่ยจะดำมากๆนะครับ ออกมายังไม่หมดนะเคาะเลยเคาะกับพื้น นี่ เนี่ยลูกยางพวกเนี้ยมันจะบวม นะครับ ถ้าเกิดจะซ่อมให้เปลี่ยนลูกชุดลูกยางพวกนี้นี่นะ หนึ่งสองสามสี่ พวกเนี้ย ยี่ห้อไซเก้นใช้ได้นะครับแต่ว่าผมไม่นิยมซ่อมเปลี่ยนอย่างเดียวแล้วก็หม้อลมเหมือนกันนะครับ หม้อลมเนี่ยเปลี่ยนใหม่แท้นะไม่แพงนะครับ ส่วนจานดิสเบรกนะครับถ้าตัวไหนมันยังหนานะถ้าใบไหนหนาอยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยน สามารถเจียปรับหน้าได้นะครับแต่ว่ามันจะมีเอาใบนั้นมาดิ มีใบหนึ่งนะฝั่งซ้ายนะครับ จานเนี่ยบางมากเนี่ยช่างวิวมาขอเทียบกับของใหม่ให้ดูหน่อยดิ เนี่ยดูจานนะจานกินแค่ฝั่งเดียวเพราะว่าลูกสูบมันติด แล้วก็เป็นสนิม เป็นสนิมโหดมากนะครับ สนิมที่ลูกสูบเนี่ย นี่นะ เนี่ยขึ้นสนิม เบรกก็ติดทำให้มันกินฝั่งเดียวอย่างนี้นี่เห็นไหมของใหม่กับของเก่า ถ้าตัวเนี้ยไม่ไหวแล้วนะเจียไม่ไหว ต้องเปลี่ยน นะครับ ถ้าเกิดลักษณะเนี่ยอย่าไปเจียมันพอแล้วนะเปลี่ยนอันใหม่ไม่กี่บาทนะครับใบหนึ่งไม่ถึงพัน ราคามีหลายราคาให้เลือกนะครับมีตั้งแต่หลักไม่ถึงพันจนถึงประมาณพัน จนถึงประมาณสักพันต้นๆนะแล้วแต่เกรดนะครับแต่ว่ารถบ้านรถใช้งานรถรุ่นเก่าๆแล้วก็ไม่ต้องใช้ของแพงมากนะครับแต่ว่าหม้อลมเนี่ยผมเน้นเป็นแท้นะ หม้อลมใช้แท้เพราะว่ามันไม่แพง นะครับ นี่จานก็ปรับหน้าเอาได้นะ มีหลายๆท่านถามเข้ามานะครับว่า ถ้าเกิดเราเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลัง ไม่ต้องเจียจานได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่า ประสิทธิภาพการเบรกเนี่ยก็จะไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเจียจานเนี่ยมันเป็นการปรับหน้าจานให้สัมผัสกับผ้าเบรกเนี่ยได้เต็มหน้านะครับทำให้ระยะเบรกเนี่ยสั้นกว่า รถคันที่เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหรือหลังแล้วไม่เจีย นะครับถ้าคันไหนไม่ได้เจียจานก็ มันก็พูดถึงมันก็ใช้ได้นั่นแหละแต่ว่าระยะการเบรกหรือไม่ก็ความ smooth ความราบลื่นนะความราบเรียบเนี่ยจะน้อยโดยเฉพาะรถยุโรปนะครับ รถยุโรปที่ใช้ความเร็วสูงๆเนี่ย มักจะต้องเจียจานหรือถ้าจานเป็นรอยลึกๆมากๆเนี่ยเขาเปลี่ยนเลยนะครับพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าจานเป็นเส้นสักนิดนึงถ้าเกิดไปเจอเครื่องเจียจานที่เจียไม่ผ่านเนี่ยจะมีการสั่นในรอบความเร็วสูงๆประมาณสักสองร้อยกว่าอะไรเงี้ยนะ ถ้าเกิดไม่ได้เจียจานก็ มันจะมีปัญหาในย่านความเร็วสูงๆนะครับ นี่เปลี่ยนลูกสูบดิสเบรกด้วยนะสองข้างเลย เพราะว่าสนิมหนักนะครับ นี่เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย เนี่ยดูของเขามันขัดไม่ไหวแล้วนะ มาพูดถึงอาการนะครับที่เบรกจม เอาเบรกจมก่อนนะครับ อาการเบรกจมเนี่ยก็มาจาก ห้องสร้างแรงดันเนี่ยมันรั่วนะครับเป็นต้นว่า ตัว แม่ปั๊ม รั่วลูกยางพวกเนี้ยนะรั่ว มีอาการรั่วฉีกขาดนะครับแต่ส่วนมากจะตรวจสอบที่ล้อซะก่อนนะครับอย่างล้อหลังนะ ล้อหลังเนี่ยชอบรั่วนะเดี๋ยวจะให้ดูช่างอาร์มกำลังรื้ออยู่ ตัวล้อหลังเนี่ยมักจะมีอาการรั่วช่างอาร์มไหนก็บอกเบรกล่ะ มานี่ มา มาถอดถอดออกข้างหลัง ล้อหลังเนี่ยชอบจะรั่วนะมีปัญหา นี่ดูหน้าตาของ ลูกยางเบรกหลัง ส่วนมากจะเริ่มรั่วที่ล้อหลังก่อนเนี่ยเห็นไหมสนิม เอาแกะใส่ในนี้ ไม่ออกแล้ว เนี่ยคือมันตาย สนิม ส่วนมากจะเริ่มรั่วจากล้อหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบอกสาเหตุว่าทำไมมันถึงรั่ว อืมน่าจะเอาออกยาก นี่อ่ะออกแล้ว ออกแล้วอีกนิดนึง เห็นไหม นี่ ลูกสูบเขาดูข้างในหน่อยดิโอ้โห เนี่ยเห็นไหม เริ่มจะรั่วมีสนิมเป็นตะกอน นะครับ อาการเบรกจมนะเบรกจมแบบเหยียบหายไปเลยต้องย้ำถึงจะอยู่เนี่ย มักจะเกิดจากแรงดันรั่ว ต้นเหตุที่ทำให้ระบบเบรกรั่วนะอันดับหนึ่งเลยนะครับ มาจากสนิมในระบบหรือว่ามีความชื้นนั่นเองนะ ถ้าเราไม่ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกตามระยะสักหนึ่งปีหรือสองปีครั้งหนึ่ง ไม่ได้ใช้น้ำมันเบรกที่มีประสิทธิภาพสูงๆน้ำมันเบรกถูกๆนะครับขวดละหกสิบบาทนะอย่าคิดว่าไม่มีมีนะน้ำมันเบรกถูกๆนะครับ มันจะทำให้ระบบเบรกภายในเนี่ยมันมีความชื้นสะสมนะถ้าไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเลยมีความชื้นเข้าไปสะสม จนกระทั่ง พวกชิ้นส่วนภายในเนี่ยเป็นสนิมเป็นขี้เกลือนะครับถ้าเป็นชิ้นส่วนเหล็กแบบนี้ก็จะขึ้นสนิมนี่นะ เนี่ยติดขัดถ้าเป็นพวกมีเนียมนี่ก็จะขึ้นขี้เกลือข้างในเนี่ย เห็นไหม ตรงที่ลูกสูบมันวิ่งเข้าวิ่งออก มันจะเป็นบ่าไปเลยนะครับสึกหรอไวมากๆนะถ้าไม่ได้รับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกแล้วก็ประเด็นที่สอง เบรกแข็งไหล มักจะเกิดกับรถที่เป็นหม้อลมเดิมๆนะสมมุติว่าเป็นหม้อลมเดิมๆมาติดรถนะครับ แม่ปั๊มจะอยู่อย่างนี้ ตรงกลางเนี่ยเขาจะมีประเก็นนะเป็นประเก็นกระดาษถ้าเกิดน้ำมันเบรกหายเรื่อยๆไปเช็คแล้วไม่มีจุดรั่วจุดซึมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแต่ว่าเราก็เติมน้ำมันเบรกเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเติมไปเรื่อยไม่ได้รับการซ่อมแซมน้ำมันเบรกที่รั่วเนี่ยรู้ไหมว่ามันไปไหน มันรั่วออกข้างหลังตรงนี้ นะครับแต่ว่าของเดิมติดรถเขาเนี่ยมันจะมีประเก็น ถ้าเกิดว่า น้ำมันเบรกมันไม่กัดทะลุประเก็นออกมาแต่ว่ามันไหลเข้าไปในหม้อลมเบรกเนี่ยนะ มันจะทำให้ตัวสุญญากาศข้างในเนี่ยแผ่นสุญญากาศข้างในเนี่ย ขาดนะครับหม้อลมผ่อนแรงไม่ได้ ทำให้เวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยแข็ง นะครับ หรือ รถที่มีท่อทางเดินของลมเนี่ยนะลมที่เข้ามาลมเบรกเนี่ย รั่วนะครับท่ออากาศรั่วท่ออากาศทะลุเปื่อยหรือไม่ก็หลุดเหล็กรัดเหล็กรัดหลวม จนไปกระทั่งสายแวคคัมเส้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันหลุดนะครับเคยเห็นของ Isuzu D-Max นะครับเจอประจำ มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับต้องตรวจสอบดูดีๆเกี่ยวกับระบบลมดูดนะครับ แล้วก็ตัวแม่ปั๊มเนี่ยถ้าเกิดไม่รั่วก็ต้องไปหาที่อื่นนะ แต่ว่ามันก็มีบางคันที่แม่ปั๊มไม่รั่วแต่หม้อลมเสีย ตามอายุการใช้งานแต่ว่า เคสนั้นจะเจอได้น้อยมากนะครับส่วนมากจะเจอนี่แหละ อาการร่วมด้วยก็คือ น้ำมันเบรกเนี่ยยุบเรื่อยๆนะครับหายไปเรื่อยๆหาที่รั่วไม่เจอไม่ได้สนใจแก้ไขปัญหาเติมน้ำมันเบรกเลี้ยงอย่างเดียวคิดว่าน้ำมันเบรกมันจะระเหยได้แต่จริงๆไม่ใช่นะครับมันไหลเข้ามาในหม้อลม นะเคยทำไว้ให้ดูหลายคลิปพอถอดหม้อลมออกมาปุ๊บความหม้อลมอย่างนี้นะน้ำมันเบรกไหลโจกออกมานี่แหละเป็นสาเหตุทำให้ทำไมเบรกแข็งก็เพราะว่าหม้อลมมันเสียนะครับถ้าเกิดไล่ดูจุดอื่นแล้วพวกท่อยางระบบส่งลมเบรกเนี่ย มันไม่รั่วนะไดชาร์จดูดดี อย่างรถรุ่นนี้ใช้ไดชาร์จไม่ได้ใช้ปั๊มลมในการดูดนะใช้ไดชาร์จดูดถ้าไดชาร์จมันดูดดีสายไม่มีรั่วสามารถทำสุญญากาศได้ก็ไปดูที่หม้อลมนะหม้อลมชอบมีปัญหานะครับคร่าวๆเบรกก็มีอยู่สอง สองอาการนะที่ชอบเสียก็คือเบรกจม จมหายไปเลยแล้วก็เบรกแข็งนะครับแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ช่างชอบหลงกันนะครับบางทีไม่มีความชำนาญในการ service ในการปรับตั้งนะครับพอเปลี่ยนกระบอกเบรกเปลี่ยนก้ามเบรกเสร็จเรียบร้อยเบรกต่ำเป็นเพราะว่าไล่ลมเบรกไม่เป็นหรือปรับตั้งเบรกไม่เป็น นะเจอหลายๆท่านที่โทรมาขอคำปรึกษานะครับปรับตั้งเบรกไม่เป็นเดี๋ยวคันนี้จะมาปรับตั้งเบรกหลังให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ เคยลงคลิปของการปรับตั้งเบรกหลังไปแล้วนะเป็นของ All New D-Max ไปย้อนดูได้นะส่วนมังกรเนี่ยเดี๋ยวจะปรับตั้งเบรกให้ดูเดี๋ยวรอประกอบเสร็จแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
มาถึงวิธีการปรับตั้งเบรกหลังนะครับประกอบเสร็จแล้ววิธีการปรับตั้งเนี่ยเราจะปรับตั้งบริเวณตรงนี้ นี่นี่นะ ตัวปรับตั้งคือตัวนี้ นี่เป็นฟันๆเล็กๆนี่ การปรับตั้งเราจะต้องใส่จานดัมเบรกเข้าไปก่อนนะครับแต่อันนี้ผมจะจำลองสถานการณ์ให้ดูนะว่าปรับตั้งกันยังไงเอาช่างหมูมุดเข้าไปข้างในดิ มันจะมีรูอยู่ข้างหลังนะครับอยู่ใต้กระบอกเบรกนี่นะ จะเป็นรูเล็กๆนี่ รูอยู่ข้างหลังมันจะมีลูกยางเนี่ยปิดไว้อันนี้ลูกยางเปื่อยหมดแล้วโดนน้ำมันบวมหมดนะครับ เราจะใช้ไขควงเนี่ยแหย่เข้าไปในรูต้องใส่ล้อด้วยนะอ่าเดี๋ยวจะจำลองสถานการณ์ให้ดูนะครับ จะใช้ไขควงเนี่ย แหย่มาจากข้างหลัง แบบนี้ เห็นปลายไขควงเนาะ แล้วก็งัด นี่ กดลงอย่างนี้ พอเรากดลงเรื่อยๆเนี่ย ตัวก้ามเบรกเนี่ยจะโดนไอตัว ปรับตั้งเนี่ยทางออกนะครับทางออก เรื่อยๆเราต้องใส่ล้อแล้วก็ทำการหมุนล้อไปด้วยนะครับใส่จานดัมเบรกเนี่ยนะแล้วก็ใส่ล้อแล้วก็หมุนดูพอให้มันฝืดๆนะครับ อย่าให้มันคล่องเกินไปหรืออย่าให้มันจนกระทั่งติดค่อยๆเขี่ยแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะหมุนล้อไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเบรกเนี่ยจะฝืดได้ระยะพอดีนะครับให้มันฝืดๆเห็นช่างหลายๆท่านเขี่ยอย่างเงี้ย เขี่ยแบบไม่ใส่ดัมเบรกนะครับเขี่ยให้มันพอดีเสร็จปุ๊บเขาก็ใส่จานเบรกเข้าไปเลย วิธีนี้คือวิธีการปรับตั้งที่ผิดนะครับต้องใส่ล้อใส่จานเบรกใส่จานดัมเบรกให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ล้อ เราถึงจะปรับตั้งเบรกได้นะครับต้องหมุนดูให้ล้อมันฝืดๆนะวิธีการปรับตั้งเนี่ยต้องทำแบบนี้นะครับมาถึงวิธีการไล่ลมเบรกนะครับคันนี้เนี่ยเปลี่ยนทั้งระบบนะเปลี่ยนตั้งแต่แม่ปั้มเบรกลูกสูบเบรกหน้ากระบอกเบรกหลังแล้วก็หม้อลมด้วยนะครับทีนี้เราจะมาไล่ไล่ลมกันนะไล่น้ำมันไล่ลมออกจากระบบนะครับก่อนอื่นก็ทำการเติมน้ำมันเบรกเข้าไปนะตอนนี้เติมเรียบร้อยแล้วเติมน้ำมันเบรกที่กระปุกข้างหน้านะครับที่แม่ปั๊มเรียบร้อยวิธีการไล่ลมเบรกเนี่ยนะถ้าเกิดเราทำการเปลี่ยนแม่ปั๊มหรือว่ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ ทำวิธีเดียวกันก็คือไล่จากล้อที่ไกลจากแม่ปั๊มเบรกมากที่สุดก็คือล้อหลังนะครับข้างซ้ายหรือข้างขวาก่อนก็ได้เราใช้ตัวขวดนี่นะขวด น้ำอัดลมนะครับ เจาะรูสองรูนะมีรูระบายรูหนึ่งแล้วก็รูอีกรูหนึ่งเนี่ยใส่เป็นท่อฉีดน้ำฝน นะครับสายออกซิเจนตู้ปลาก็ได้นะมันจะพอดีกับหัวไล่ลมนะครับแล้วก็ใส่เสียบไปงี้นะเอาประแจใส่ไว้ แล้วก็ให้คนที่อยู่บนรถเนี่ย ย้ำนะเหยียบเบรกทีๆนะอ้าวย้ำไป นี่ ใช้วิธีนี้ไล่ลมก็ได้หรือไม่ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกก็ได้นะครับช่วงโควิด ไม่รู้จะทำอะไรกับภรรยาที่บ้านนะว่างๆก็มาจูงมือสองคนเรามาช่วยกันถ่ายน้ำมันเบรกกันดีกว่านะครับ
ยับ
ก็ว่ากันไปอ่านี่ สั่งเหยียบแล้วเหยียบปุ๊บก็คลายเห็นไหม เนี่ย
ยับ
เป็นการออกกำลังกายอีกวิธีหนึ่งนะครับคนที่ย้ำอยู่ข้างบนเนี่ยเหงื่อแตกเลยอ้าวย้ำไปเรื่อยๆอ่าเหยียบ อ่าเหยียบเห็นไหม น้ำมันเบรกมันจะพุ่งออกมาเรื่อยๆนะครับ
ยับ
ย้ำไป ถ้าเกิดในกรณีที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำมันเบรกเนี่ยจะใสทั้งสี่ล้อนะครับ
ยับ
เอาเหยียบ เห็นไหม มันก็จะพุ่งออกมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ คันนี้เนี่ยทำการเปลี่ยนถ่ายทั้งระบบก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกใหม่ทั้งหมดด้วยนะครับเพราะว่าดูสภาพแล้วเนี่ยภายในระบบเนี่ย น่าจะเละนะพวกท่อแป๊บพวกอะไรน่าจะมีสนิมตกค้างด้วยนะครับ นี่เราก็ดูจนกว่าน้ำมันเบรกเนี่ยสีจะสวยอันนี้ก็เริ่มโอเคแล้วเพราะว่าผมไล่ออกจากแป๊บเนี่ยเบื้องต้นแล้วนะครับ น้ำมันส่วนใหญ่ก็ทิ้งไปหมดแล้วอันนี้คือไล่ให้ลมมันออกจากระบบถ้าเกิดว่าอาการที่ ไล่ลมเบรกไม่ดีถ้ามีการ service นะจะอาการเดียวกับเบรครั่วนะครับอาการคล้ายๆกันก็คือเวลาเหยียบไปเนี่ยมันจะจมลงไปเรื่อยๆนั่นคืออาการของที่ว่าเราไล่ลมออกจากระบบไม่หมดนะครับ นี่ ไม่ยากนะอ่ะมาทำล้อหลังล้อหลังซ้ายเสร็จแล้วก็มาทำล้อหลังทางด้านขวานะครับ พอล้อหลังเสร็จปุ๊บก็ไปทำล้อหน้าต่ออย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับวิธีการไล่ลม ใช้ได้ทั้งไล่ลมด้วยแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกด้วยนะอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำก็ไปซื้อน้ำมันเบรกมาขวดหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับร้อยยี่สิบบาทแล้วแต่เป็นดอทสามนะครับ ถ้าเป็นน้ำมันเบรกติดรถมารถบ้านก็เป็นดอทสามนะครับ ถ้าใครไฮโซหน่อยอยากจะเออรถเราใช้ความเร็วสูงอยากได้น้ำมันเบรกที่มันโดนทนความร้อนได้แบบสูงๆสักหน่อยก็เปลี่ยนเป็นดอทสี่นะครับถ้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเป็นดอทสี่ก็จำเป็นจะต้องไล่ดอทสามนะออกให้หมดก่อนนะครับไม่ใช่ว่าไปเติมดอทสี่ใส่กระปุกอันนั้นไม่ใช่ดอทสี่แท้นะมันจะปนกับดอทสามในระบบนะครับต้องทำการเปลี่ยนถ่ายให้หมดนะ นี่เห็นไหมออกมาดำปีเลย ไอ้พวกน้ำมันที่ค้างท่อแป๊บเนี่ยนะ ต้องถ่ายออกให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวจะไปกัดพวกอะไหล่ใหม่ๆของเรานะครับอายุจะสั้นลงไปอีกก็ง่ายๆนะครับวิธีการตรวจสอบเบรกนะถ้าเบรกจม ไปดูว่ามีน้ำมันรั่วซึมตรงไหนไหม ถ้าเบรกต่ำอาจจะปรับตั้งเบรกหลังไม่ดีนะครับวิธีการปรับตั้งเบรกหลังก็สอนไปแล้วนะไปไล่ดูคลิปเก่าๆก็มีบอกนะครับส่วนถ้าเบรกแข็งเหยียบแล้วแข็งทื่อไหลก็ไปดูระบบลมระบบผ่อนแรงเบรกที่หม้อลมนะสายลมรั่วไหมแตกไหมร้าวหรือเปล่านะครับลมดูดดีหรือเปล่าไปจนกระทั่งหม้อลมรั่วไหมถ้าหม้อลมรั่วก็ส่วนมากจะมาจากสาเหตุแม่ปั๊มเนี่ยรั่วนะน้ำมันเข้าไปในหม้อลมไปกัดหม้อลมหม้อลมก็เสียนะครับ วิธีการดูเบื้องต้นก็ง่ายๆนะ นี่ เห็นไหมออกมาดำปีเลย ต้องไล่จนกว่าจะใสนะจุดนี้นะครับ นี่เห็นไหมยังไม่ใสเลยนะ นี่ไล่ออกไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ ต้องไล่ให้หมดนะน้ำมันเบรก ที่สำคัญนะการดูแลระบบเบรกสำคัญที่สุดก็คือของเหลวที่อยู่ข้างในนะครับน้ำมันเบรกอย่าไปปล่อยไว้ประมาณสักสองปีถ่ายทิ้งนะ มาย้ำย้ำเหยียบอย่างนี้นะครับแล้วก็ปล่อยปล่อยทิ้งนี่เริ่มใส่แล้วเห็นไหมประมาณสองปีนะครับเจอกันทีนึง น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์เหมือนกันสำหรับรถยนต์เกียร์ธรรมดาก็เปลี่ยนน้ำมันคลัตช์พร้อมน้ำมันเบรกไปเลยนะครับสองปีครั้งหนึ่งอย่าไปปล่อยไว้นะครับเพราะว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมันชอบดึงความชื้นเข้าตัวง่ายๆนะการดูแลรักษารถยนต์มันไม่ยาก เว้นแต่เราไม่สนใจมันเองนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับ ถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นวิธีการซ่อมเป็นเทคนิคการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เนี่ยเดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ